คิดดูให้ดีเนี่ยเราเรียนหนังสือไปเพื่ออะไร นักเรียนเรียนไปเพื่ออะไร เราเรียนหนังสือเนี่ยทุกคนมักจะนึกว่าเราเรียนเพื่อ สอบ กลับบ้านพ่อแม่ก็จะถามว่าเป็นไงเรียนรู้อะไรมาบ้างเดี๋ยวจะสอบแล้วนะ พอถึงปลายปีเราก็จะสอบเราก็จะสอบ แต่ถ้าเกิดเราคิดถึงสามขั้นของการเรียนหนังสือ ขั้นแรกเนี่ยแน่นอนเราเรียนเพื่อรู้เนื้อความรู้ รู้เนื้อความรู้เพราะว่าเราเกิดมาเราไม่รู้อะไรเลย มนุษย์เราเกิดมาเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้ว่าโลกมันกลมด้วยซ้ำไป แต่เราต้องมาเรียนหนังสือเพื่อให้รู้ว่าโลกมันกลม นะ เสร็จแล้วเรารู้เนื้อความรู้เพื่อเพื่อไปขั้นที่สามคือเอาความรู้ไปใช้ เอาเนื้อความรู้ไปใช้ เราเรียนหนังสือหกขวบจนถึงอายุจบมหาลัยก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เราเรียนหนังสือประมาณไม่ถึงยี่สิบปีประมาณสิบสาม สิบสี่ปี นะครับแล้วจากยี่สิบสองเราทำงานถึงหกสิบ เกือบสี่สิบปี เราเรียนหนังสือสิบกว่าปี เพื่อเอาไปใช้งานเกือบสี่สิบปี ถ้าเผื่อว่าเราเรียนแค่จำเนื้อความรู้ในบันไดขั้นแรกเนี่ยเราจำเนื้อความรู้เนี่ยเพื่อสอบ เพื่อสอบแต่ว่าขั้นสุดท้ายของเราเนี่ยอีก สามสี่สิบ ปีข้างหน้าที่เราต้องไปอยู่ในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่โลกเราเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราเอาความรู้ไปทำงาน ไอ้บันได สามสี่ ขั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยคุณครูที่ เรียนเรื่องการศึกษามาก็คงจะพอจะนึกออกว่าเป็นเรื่องของทฤษฎีการศึกษาของอิตาคนที่ชื่อเบนจามินบลูม ซึ่งมันมีหกขั้นใช่ไหมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ขั้นที่สองเนี่ยที่ผมว่างเอาไว้เนี่ยบนจอ เป็นขั้นที่สำคัญมากเลย เพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่ผ่านขั้นที่สองนี้ไปเราไม่สามารถขึ้นสู่ขั้นที่สามได้เราไม่สามารถประยุกต์ความรู้ได้ ขั้นที่สองเราเรียกว่าเข้าใจ เราเข้าใจเนื้อความรู้ ทีนี้เวลาเรียนหนังสือคุณครูถามว่าเข้าใจไหมนักเรียนก็บอกเข้าใจค่ะเข้าใจครับ แต่จริงๆคุณครูอาจจะไม่รู้ว่าเขาเข้าใจจริงหรือเปล่า แล้วเราจะพบว่าจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะว่าเขาไปประยุกต์ความรู้ไม่ได้ เราต้องถามว่าอะไรที่ทำให้เราเข้าใจความรู้อ่ะ สิ่งที่เราต้องคิดกันใหม่ว่าอะไรทำให้เราเข้าใจความรู้ คือความคิดของเรา แต่ต้องเป็นคิดในระบบเหตุผล ในระบบเหตุและผล นี่หลายคนก็เอ๊ะเราก็เป็นคนมีเหตุผล แต่การที่บอกว่าเราเป็นคนมีเหตุผลกับระบบคิดเหตุผลเป็นคนละเรื่องกันนะ เราต้องการระบบคิดแบบนี้ ถ้าเราไม่เกิดระบบคิดแบบเหตุกับผลขึ้นมาเนี่ยปัญญาไม่เกิด ปัญญาไม่เกิดแล้วเราจะไม่เข้าใจเนื้อความรู้ แล้วเราจะไม่สามารถเอาความรู้ที่เราเรียนนั้นน่ะไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ได้ เราเริ่มต้นจากคนเราสงสัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศปลายกรุงศรีอยุธยา เขาสงสัยเรื่องฟ้าแลบ ฟ้าแลบคนที่ทำเรื่องนี้ชื่ออะไรเอ่ย ที่พิสูจน์ว่าฟ้าแลบ เขาเขาสงสัยเรื่องฟ้าแลบเขาเอ๊ะฟ้าแลบมันคืออะไรเป็นคนไทยก็คนไทยก็บอกเมขลามันล่อแก้วรามสูรไม่อยากได้แก้วก็มาแย่งเมขลาเมขลาไม่ให้เอาขวานเอาขวานมาขว้างใช่ไหม สมัยนั้นน่ะคนเห็นฟ้าแลบแล้วคนไม่รู้มันคืออะไร เขาอยากพิสูจน์แต่ว่าสมัยนั้นเขารู้จักไฟฟ้าแล้วเขารู้จักไฟฟ้าสถิตแล้ว ไฟฟ้าสถิตรู้ตั้งแต่สมัยเขาเอาเอาแท่งอำพันไปถูขนสัตว์ใช่ไหมหรือเอาหวีผมไป เอาหวีไปหวีผมในในหน้าหนาวที่อากาศแห้งแล้วมันดูดเขารู้จักไฟฟ้าสถิตเขามองไม่เห็น แต่เขาแค่เพียงสงสัยว่ามันน่าจะเป็นไฟฟ้าสถิต เขาก็เลยออกแบบพิสูจน์นี่เป็น อาร์ บี แอล ยุคแรกๆ Research Based Learning เชิงประจักษ์ แต่คนนี้ชื่ออะไร นึกออกแล้วใช่ไหมเบนจามินนะเบนจามินแฟรงกิน ไม่ใช่แฟรงกินสไตน์นะเบนจามินแฟรงกินเขาก็หาทางพิสูจน์โดยการที่ทำไมปล่อยว่าวขึ้นไปแล้วก็ มีเหล็กผูก แล้วก็มีลูกกุญแจที่ปลายเชือกใช่ไหมแล้วก็เรียนกันอยู่ เขาต้องการพิสูจน์เชิงประจักษ์ ต้องการพิสูจน์เชิงประจักษ์นะเพื่อเข้าใจระบบเหตุผลว่าสิ่งนี้นำให้เกิดสิ่งนี้ โอเค แต่ถ้าเผื่อเป็นงานวิจัยแบบเมืองไทยถ้าเผื่อเรายังสงสัยอยู่เราก็จะใช้วิธีออกแบบสอบถามนะ แบบสอบถามนั้นคิดว่าฟ้าแลบมันเกิดจากอะไรให้เขียนกอไก่ขอไข่ไป แล้วก็เอาแบบสอบถามนั้นไปเข้าวิชาเชิงสถิติเพื่อได้คำตอบว่าฟ้าแลบมันเกิดจากอะไรแต่มันมันเป็นความเชื่อเป็นความคิดเป็นความเข้าใจของคนที่คิดว่าฟ้าแลบมันเกิดจากเมขลาบางคนอาจจะบอกว่าเกิดจาก อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย มันไม่ใช่ความจริงไง ความจริงเชิงประจักษ์มันเกิดขึ้นมาโดยวิธีการหาหลักฐานมาพิสูจน์ และสุดท้ายเมื่อได้ความรู้แล้วเขาไปประยุกต์ใช้ ประยุกต์ใช้นี่คือการประยุกต์ใช้เรื่องอิตาสมัยเบนจามินแฟรงคลิน ที่รู้เรื่อง ว่าฟ้าแลบคือฟ้าผ่าคือประจุไฟฟ้ามันวิ่งลงมา แกก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราทำสายล่อฟ้าดีกว่า สายล่อฟ้าเนี่ยโดยชื่อมันก็คือล่อให้ฟ้ามันผ่า ไม่ใช่การฟ้าผ่านะไม่ใช่สายการฟ้าผ่านะสายล่อฟ้าเนี่ย เพราะแกมีความรู้ไงว่าเออถ้าเผื่อว่าเราเอาเหล็กแหลมๆนะไป ไว้บนยอดตึก ล่อให้ฟ้ามันผ่าซะเลยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ฟ้าเนี่ยมันปล่อยประจุไฟฟ้าอันรุนแรงเนี่ยลงมาสู่พื้นโลกซะมันจะได้ไม่ไปผ่าใส่ตึก เพราะฉะนั้นแกก็เอาเหล็กแหลมไปผูกไว้เอาไปตั้งไว้บนยอดตึกเสร็จแล้วก็ล่อให้ฟ้ามันผ่า ฟ้าก็ผ่ามันก็วิ่งจุดลงไปที่พื้นโลก ก็เป็นการประยุกต์ใช้เพราะแกเข้าใจ ว่าบนท้องฟ้าก้อนเมฆมันมีพลังงานมหาศาลมากที่มันต้องการปลดปล่อย แล้วมันต้องปลดปล่อยลงมาในพื้นที่ ผิวโลกนี่แหละ มันต้องหาที่ลง แกก็เลยบอกให้มันมีที่ลงซะเลยมันจะได้ไม่ไปลงที่อื่นสเปะสปะแล้วจะสร้างความเสียหายก็สร้างที่ลงที่สร้างที่ลงให้มันซะอันนั้นก็คือเทคโนโลยีสายล่อฟ้า มันก็เกิดสายล่อฟ้าขึ้นมา คล้ายๆกัน เครื่องทำน้ำเย็น เครื่องทำน้ำเย็น อันนี้เกิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคใต้จังหวัดภูเก็ตเขาบอกว่าเออช่าง ได้ข่าวไหมว่าเครื่องทำน้ำเย็นเนี่ยเด็กไปเปิดแล้วมันดูด มันมีสายดินนะต้องต่อสายดิน ต้องต่อสายดินช่างก็บอกเออใช่ครับต้องต่อสายดินนั้นเด็กดูดมันดูดเด็กตายโรงพยาบาลเราเสียหาย ช่างไปต่อสายดินหน่อยช่างแกก็ต่อสายดินอย่างนี้ นะพวกเราหัวเราะแสดงว่าเรารู้ใช่ไหม เป็นยังไง นี่มันรู้ตั้งแต่สมัย ตั้งแต่สมัยอีจาเบนจามินแฟรงกินนะนะ แล้วก็ทำสายล่อฟ้ามาเขาต้องฝังลงดินใช่ไหมเขาก็สอนกันว่าต้องมีแท่งทองแดงเท่านั้นเท่านี้ตอกลงไปแล้วมันจะได้ไหลลงดินแต่เนี่ยแกเอาดินมาใส่ในกระป๋องเอาขวดน้ำอันนี้เราเรียกว่าเป็นการที่ เป็นการประยุกต์โดยไม่เข้าใจ ท่องว่าสายดินก็คือสายที่ต่อลงดินสายดินคือสายที่ต่อลงดินสายดินคือสายที่ต่อลงดินสอบโอเน็ตมันก็ตอบนี้ทุกทีมันก็ถูกทุกทีนี่นะ เพราะฉะนั้นพอโรงพยาบาลบอกให้ต่อสายดินก็ยากอะไรก็เอากระป๋อง <laughs> เอาคอนเทนเนอร์มา <laughs> แล้วก็ดินมาใส่ แล้วก็ต่อลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี้เด็กก็ตายเหมือนกันนะ